ต้องเลี้ยงเขานะครับอย่าไปเอานิสัยไอ้เถิกมานะนะครับอีหอยลันมันเนี่ยนะครับเชิญเขาไปงานวันเกิดนะครับ เอฟ ซี ไปจริงๆนะครับสิบกว่าคนนะครับเออนะครับเออได้กินแต่น้ำนะครับต้องไปตักกินน้ำเองนะครับได้กินแต่น้ำนะเออได้กินแต่น้ำถังไม่เย็นด้วยนะครับเอาถังน้ำไปไว้ตรงนั้นนะครับไม่เย็นด้วย นะได้กินแต่น้ำข้าวไม่ได้กินนะครับเออ เอฟ ซี ถามนะครับไอหมูตอนไอหมูสามชั้น นะอ่านะครับข้าวเขาขายกันที่ไหนเนี่ยไอหมูสามชั้นบอกก่อนนู่นนะครับเอ๊ะนะครับวันนี้นะครับเออป้าซอจะขายอยู่หรือเปล่าถ้าป้าซอไม่ขายนู่นน่ะก็ต้องเข้าไปกินในตัวจังหวัดมุกดาหารนู่นแหละเห็นไหมล่ะ เออจากนั้นไปมุกดาหารเนี่ยไม่ใช่ของใกล้ๆนะครับนะอ่าเป็นสิบโลยี่สิบโลมั้ง นะครับเนาะสิบกว่าโลนะครับ เห็นไหม นะครับใครไปเชิญไปงานวันเกิดนะข้าวไม่ได้กินนะ นะครับเออ เห็นไหมล่ะเออนะครับนะนนนะครับคนนี้ยานนะนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ไปนะครับเห็นไหม นี่แหละครับว่าคนนะคนใจบุญเหรอคนบุญเหรอตนบุญของพวกมึงเหรอ นะครับปวงให้พวกมันโดนด่าลดลงนะครับเออ นะครับตรงใจลงครับไอ้คนมันรักหมามันว่าอีเถิกนะครับหีเหม็นในพวยนะก็พวยเป็นหนองครับว่าเออเออนี่นะครับตรงใจไปยุงอย่าไปพูดความจริงนะครับนะเอออย่าไปพูดความจริงนะครับเห็นไหมแต่มันมันไปคุยให้ เอฟ ซี ควายควายฟังอ่ะนะครับไอ้พวกนั้นไม่รู้เรื่องหรอกนะครับไม่รู้เรื่องนะครับนะ นะครับตอนนี้มันบอกว่าดีกาพากันไปสรรเสริญเยินยอเมื่อก่อนไอ้สุเทพมันด่าไอ้จำเลยกับอีเถิกยังหนักหนาเห็นไหมด่ามาสองปีกว่านะครับนะเห็นไหมเออพอมันมาบอกว่ารักนะก็รักอีเถิกกับจำเลยแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี มันก็มาฟังเลยเห็นไหมล่ะเออนะครับ เอฟ ซี มันเปลี่ยนง่ายนะนะครับ เอฟ ซี มันเปลี่ยนง่ายนะอย่างนั้นนะนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะเออถ้ามันอิ่มแล้วไอ้อ่าถ้าถ้าถ้าไอ้ไอ้ไอ้สุเทพมันอิ่มแล้วเดี๋ยวมันก็ด่าอีเถิกต่อนะครับเห็นนะด่าอีเถิกต่อเดี๋ยวถ้าวันไหนเถอะนะครับถ้าอีเถิกกับจำเลยโดนจับนะนะครับเดี๋ยวไอ้เทพก็ด่าต่อนะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะเออเดี๋ยวก็ด่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนะมันมันไม่มีอะไรนะกันนะนะเอ้ยนะนะครับมันดีที่ไหนนะครับคนดีเลยเนี่ยเขาจะจับเขาติดคุกนะนะครับครั้งที่แล้วไม่รู้นะครับมันจะงึกงึกงักงักอย่างงี้นะครับนะเออมันจะงึกงึกงักงักงึกงึกงักงักเลยนะเออแต่เราขอรอของมันขึ้นก่อนถ้ามันไม่ได้เอาของก่อนนะครับแล้วตั้งแต่มีคนดูมันนี่นะนะเออนะครับรู้สึกว่ามันจะมีเงินมีทองหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่งึกไม่งักเลยนะสงสัยได้กินของดีนะครับนะสงสัยได้กินของดี นะครับไอ้พวกนี้ นะครับอ้าวนะครับเห็นไหมมันก็ด่าทั้งนั้นนะไม่ไม่เชื่อไปคอยดูนี่ไม่แต่คนด่าเถิกทั้งนั้น <laughs> ว่าอ่าอ่าอีนี่ก็ เอฟ ซี ไอ้พวกนะครับไปคอมเมนต์ไอ้สุเทพบอกตั้งแต่มาอยู่กับลุงหน้าตาสดใสนะครับว่าอ่าอ่าอ่า นะครับเออนะครับเอาเข้าไปนะครับตั้งแต่มาอยู่กับลุงหน้าตาสดใสนะครับนะเออนะครับดีนะครับนะเออดีมากนะครับว่า สดใสหาเหี่ยวอะไรมึงเขาจะตัดคอมันแล้วมันจะสดใสหาอะไรนะครับด้วยพวยที่หน้าเศร้าดำกำหมองอยู่อย่างนั้นน่ะมันสดใสที่ไหนนะครับนะนะครับเราก็แปลกนะครับเออนะครับ เอฟ ซี นะครับมันบอกว่านะครับไอไอไอจำเลยนั่นนะหน้าตาสดใสล่ะมันบอกนะครับลุงมงคลก็งึดหลายนะครับนะงึดหลายนะครับว่ามันสดใสได้ยังไง นะครับหน้าตาดำกำเศร้าอย่างนั้นนะครับว่ามันจะสดใสยังไงนะครับนะโอ้ยนะครับนะครับลุงมงคลเชื่อเลยนะครับ เออหน้านานะครับหน้านา นะครับหัวใจสามดวงก็ดีวูนะครับป้านีขาสวัสดีค่ะนะครับอืม โอ้นะครับไปเรียกเขาป้านีเลยนะครับเรียกพี่ได้ไหมนะครับนะนะครับเรียกพี่ได้ไหมนะครับ แล้วพี่จะให้หมื่นห้านะครับพี่นีเยอรมันแอนนะครับโรสตอรี่สวัสดีค่ะปูหลนสวัสดีค่ะนะครับเนาะพี่ปูหลนมาแล้วนะครับเจริญวิทย์นะครับสวัสดีครับนะครับนะ เออ เอานะครับจะบ่ายสามโมงแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะเออจะบ่ายจะบ่ายสองโมงแล้วนะครับจะบ่ายสองโมง นะครับปราณีนะครับแขกแขก สเนานะครับแขกเสนานะครับนะแขกสเนานะครับหรือว่าแขกงามจิตตาปื้มวงเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณมากนะครับเนาะ เออนะ นะครับเตดลุง